ณที่แห่งนี้ที่ที่เปรียบเสมือนบ้านและสถานพักผ่อนกายใจเพื่อห่างไกลซึ่งความกังวล อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จุดเริ่มต้นของโครงการที่นำพาซึ่งความร่มเย็นมาสู่ปวงชน จุดเริ่มต้นที่ขยายและส่งต่อสู่อีกกว่า 4,000 โครงการทั่วผืนแผ่นดินไทยในเวลาต่อมา
ถนนที่ผมเดินอยู่นี้คือโครงการถนนห้วยมงคลอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่นี่บ้านห้วยมงคลตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ทำไมต้องเป็นถนนสายนี้ ถ้าเรามองเผินๆก็เหมือนถนนทั่วไปครับถนนสายธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรเลยแต่น้อยคนครับที่จะรู้ว่าถนนสายนี้คือจุดเริ่มต้นสำคัญของโครงการพัฒนาชนบทอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยครับ ห้วยมงคลไม่เคยมีถนนสายหลักตัดผ่านการเดินทางสัญจรขนส่งสินค้าทางการเกษตรไปค้าขายที่ตลาดหัวหินต้องใช้เวลาเดินทางกันเป็นวันๆ จนเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินผ่านณหมู่บ้านแห่งนี้บริเวณนี้เป็นบริเวณที่น่าเชื่อได้ว่ารถของพระองค์ท่านติดหล่ม เหล่าบรรดาทหารตำรวจชาวบ้าน ต่างช่วยกันดันรถพระที่นั่งของพระองค์จนหลุดออกจากหล่ม จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นพระองค์ท่านทรงตรัสถามสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ซึ่งปัญหาที่ใหญ่ที่สุด ก็ไม่พ้นเรื่องของการเดินทางนั่นเองครับ และหลังจากนั้นอีกไม่นานครับ ก็มีตำรวจพลร่มนำรถบูลโดเซอร์หรือรถเกลี่ยดินพระราชทานมาเกลี่ยพื้นผิวถนนใช้เวลาประมาณ1เดือนครับถนนก็แล้วเสร็จเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการพัฒนาชนบทตามพระราชดำริอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ครับ นับตั้งแต่วันนั้นบ้านห้วยมงคลแห่งนี้ก็เปลี่ยนไปครับการเดินทางสัญจรการขนส่งก็มีความสะดวกสบายนำมาซึ่งความเจริญความก้าวหน้าและความสุขมาสู่ชุมชนแห่งนี้ รถคันนี้คือรถจี๊ปที่พระองค์ท่านทรงประทับแล้วเกิดเหตุติดหล่มและนั่นคือต้นเรื่องครับที่ทำให้พระองค์ท่านได้ทรงเห็นปัญหาของราษฎรในพื้นที่ และเมื่อมาดูคันนี้ครับเราเรียกมันว่าบูลโดเซอร์ ทั้งสองคัน ยังคงดูแลรักษาไว้และยังคงใช้ได้อยู่ครับ อยู่ที่นี่ครับค่ายนเรศวร จังหวัดเพชรบุรี 50 ปีมาแล้วครับ จุดเริ่มต้นของโครงการดีๆแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ก็ด้วยความรักและความห่วงใย ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่มีต่อประสบนิกรไทย ไม่ว่าสถานที่นั้นจะเป็นถิ่นทุรกันดารยากลำบากต่อการเดินทางแค่ไหน ขอเพียงได้ช่วยให้ประสบนิกรของพระองค์ได้หลุดพ้นจากความทุกข์กายและใจ พระองค์ก็ทรงพร้อมเสด็จไป และส่งมอบความสุขความเจริญให้ อย่างเช่นถนนห้วยมงคลสายนี้นั่นเองครับ
ลูกจะทำให้พ่อภูมิใจและพ่อยิ้มได้